สวัสดีครับผมกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับ ตลอดเวลาที่ผมไปทำงานไปเล่นลิเกไปออกคอนเสิร์ตต่างๆนะครับเมื่อกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับมีเมนูหนึ่งนะครับที่ผม กลับไปบ้านแล้วพอได้กินแล้วมันจะรู้สึกหายเหนื่อย ฟินกันเลยก็คือหลนปลาร้าครับผม วันนี้ แต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มยศขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปหาเชฟเอียนกับพี่แซ็กนะครับเราคงต้องเอาลูกอ้อนเข้าไปขอร้องให้เขาทำเมนูเด็ดให้เราได้กินกันตามมาดีกว่าครับไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับทุกเช้าวันเสาร์9โมงครึ่งทาง
สวัสดีครับ
Workpoint ช่อง 23 พบกับเรา 2 คน ในรายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซ็ค
สวัสดีครับเชฟเอียน
สวัสดีพี่
สบายดีครับ วันนี้พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
วันนี้ครัวของเรายังคงเปิดครัวเพื่อต้อนรับความท้าทายจากซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยที่จะมาหาเมนูพิชิตฝันให้เชฟเอียนรังสรรค์
อืม อืม ครับ
อย่างแปลกใหม่
อืม วันนี้พี่พาใครมา
แน่นอนวันนี้ผมพาต้องเอาใจแม่ยกบ้าง
อืม
แม่ยกก็ต้องเป็น
ครับ ลิเก
ลิเก งั้นลิเกใครจะมา
อยากรู้แล้วครับพี่ไปชมกันเลยดีกว่าไหมครับ
ไปดูเลยครับ
อยากกินหลน ปลาร้า จังเลย เชฟทอดปลาครึ่งเดียวเหรอครับผม
น้ำมันแพงครับ <laughs> ช่วงนี้
อ่า
โอ้โหพี่กุ้งนี่เอง
พี่กุ้งเลยนะครับ หล่อไหมหล่อไหม
<laughs> หล่อมากเลยโอ้
โอ้อย่างเงี้ยแม่ยกเกาะหน้าจอ
เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวต้องตามดูนะเขาเป็นยังไง และนี่คือความสนุกในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่คุณผู้ชมจะไปพบกับพระเอกลิเกสุดหล่อของเรานะครับหวังว่าแม่ยกจะเกาะจอดูนะ
ครับ
มาดูนะครับว่าเขามีภารกิจอะไรมาให้เชฟเอียนได้ทำครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับผมกุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญครับ ตลอดเวลาที่ผมไปทำงานไปเล่นลิเกไปออกคอนเสิร์ตต่างๆนะครับเมื่อกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับมีเมนูหนึ่งนะครับที่ผม กลับไปบ้านแล้วพอได้กินแล้วมันจะรู้สึกหายเหนื่อย ฟินกันเลยก็คือหลนปลาร้าครับผม วันนี้ แต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มยศขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปหาเชฟเอียนกับพี่แซ็กนะครับเราคงต้องเอาลูกอ้อนเข้าไปขอร้องให้เขาทำเมนูเด็ดให้เราได้กินกันตามผมมาดีกว่าครับไป มา The Big Kitchen ตัวเป็นๆชัดๆกุ้งสุธิราชอยากมาชิม ขอเมนูเด็ดๆแบบไม่ธรรมดา อยากกินหลนปลาร้า จังเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกุ้งสุธิราชครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้ขวัญใจผม
เป็นการเปิดตัวแขกรับเชิญที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ
โอ้ โห
จัดเต็มมากเลยครับเชฟ
เปิด
คนลุกเลยครับโอ้โหเสียงเพราะมาก
เราได้ฟังเขาสดๆตรงนี้โอ้โห
ขอบคุณครับ ครับผม ตั้งใจแบบแต่งตัว
อือหือ
มาเพื่ออ้อนเชฟกับพี่แซ็กเลยครับ
โอ้โ
โอ้โห
เพราะงานนี้ผมต้องได้กินของอร่อยแน่นอน
ห
แต่ที่สำคัญปลาร้าหล่นของคุณเนี่ยมันไม่ธรรมดานะเท่าที่ฟังเรื่องราวของคุณใน
ครับ ครับ
VTR เมื่อกี้เนี่ย
ใช่เลยครับ
มันต้องการให้เชฟทำขนาดไหนครับ
เชฟครับปกติเนี่ยผมจะกินปลาร้าหล่นเนี่ยจะใช้เป็นเนื้อปลาดุก
ครับ
อ่า
แต่งานเนี้ย ผมจะไม่กินเนื้อปลาดุก
อืม
ผมจะให้เชฟอะหาเนื้อปลาให้ผมหน่อย
อืมหื
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญผมชอบกินเนื้อด้วย
อ ครับ
อ่า
ก็อยากจะแบบกินแบบมีเนื้อแล้วกินกับปลาร้าหล่นให้แบบมันอร่อยอร่อยอะเชฟ
อ่า
อื ม
นี่แหละไอ้ที่มันเข้ากันยากนี่แหละเชฟจะทำยังไงครับ
ครับ
ก็พี่ก็เนี่ยครับที่ผมนอนไม่หลับมา3 วันนะครับ
<laughs> ยังไง
จริงๆแล้วนะครับ
อ่า
ตัวที่เป็นผมเตรียมมาเนี่ยก็จะมีปลาแล้วก็มีเนื้อด้วย
อ่า
นะครับมันก็เลยจะตรงกับเมนูเมนูหนึ่งนะครับที่ ทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำกันเยอะพอสมควรนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่คนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบมีทั้งซีฟู้ด
อ่า
ไปกับเนื้อนี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูแบบ surf and turf
อ่า
ครับผม
เป็นแบบว่าก็คือบกกับทะเล
อ๋อ
โอ้โห
อืม
มาประจบกัน
ใช
อ๋อ
สุด
่
ใช่แล้วครับพี่แซ็ค Surf and Turf อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับคำว่า surf เปรียบเสมือนตัวแทนของฝั่งซีฟู้ดเช่นกุ้ง lobster เนื้อปลา หอยเชลล์และปลาหมึก ส่วนคำว่า turf ก็เปรียบเสมือนตัวแทนฝั่งเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อแกะ และเนื้อหมู ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อเอาใจคนที่รักทั้งเนื้อ รักทั้งซีฟู้ดและอยากกินทั้งหมดพร้อมๆกัน เขาเลยจับมารวมไว้ในจานเดียวกันซะเลย ที่สำคัญนี่เป็นสไตล์การกินอาหารจานหลักยอดฮิตในแถบอเมริกา และอีกหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
ปลาร้าหลนแบบที่กุ้งอยากได้
ครับ
มันสามารถ match ไปเป็นเมนูแบบต่างชาติได้ด้วย
ครับผม
ว้าว
โอ้น่าสนใจมาก
โอ้โห
โอ้โห ต้องติดตามกันแล้วครับว่าแค่กุ้งสุธิราชขอพี่แซ็กและเชฟเอียนกินปลาร้าหลนธรรมดาธรรมดาแต่เปลี่ยนเนื้อปลาดุกไปเป็นเนื้อปลาอะไรก็ได้เพราะมีเนื้อวัวของโปรดมากินแก้มไงเชฟเอียนต้องเล่นใหญ่ไปไกลถึงต่างแดนด้วยการรังสรรค์เมนู Surf and Turf ที่จะเป็นจานเดียวในโลกให้แก่พระเอกลิเกตัวพ่ออย่างกุ้งสุธิราชซะเลย ที่สำคัญเมนู Surf and Turf จะมาเปลี่ยนมุมมองการทำและยกระดับปลาร้าหลนให้อลังการอย่างไร และอะไรจะมาแทนเนื้อปลาดุกตามโจทย์พิชิตฝันนี้ต้องมาลุ้นกันช่วงหน้ารวมถึงขั้นตอนทั้งหมดของเมนูนี้ครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการที่ตอนนี้เราจะมาดูขั้นตอนการทำเมนูปลาร้าหลนเนื้อย่างแบบ Surf and Turf เมนูพิชิตฝันของกุ้งสุธิราชที่จะมาเปลี่ยนปลาร้าหลนให้เป็นเมนูที่ไม่ธรรมดาและไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนไม่ว่าการจะไม่ใช้เนื้อปลาดุกและการต้องมีเนื้อวัวมากินด้วยตามการขอเล่นใหญ่ดีไซน์แบบจัดเต็มของเชฟเอียนและนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่คุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรและวิธีทำทั้งหมดได้ทาง Facebook ของรายการส่วนตอนนี้ปลาร้าหลนแบบ Surf and Turf จะมีขั้นตอนที่ออกมาอย่างสุดอลังการอย่างไรไปชมกันเลยครับ
นะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องให้พี่แซ็ก
ครับ
กับกุ้งนะครับช่วยผมหน่อยนึงนะครับ
โอ้
อ่า
เราก็จะ
โห
ตำ
ครับอ๋อตำ
นะครับโขลกนะครับ
อ่า
ครับผม
กระชายนะ
อ่า
ใช
ครับ
่
กระเทียม
กระเทียมครับ
นะครับหอมแดงอันนี้ก็จะโขลกเข้าด้วยกันหั่นก่อนจะดี
อ่า
ต้อง
หั่น
กว่า
หั่นก่อนใช่ไหมครับ
ก่อนเนาะ
ครับผมจะได้ง่ายกว่าหน่อยนึง
มากุ้งหั่นเดี๋ยวพี่ซอยเดี๋ยวพี่เอ้ยไม่ใช่พี่ซอยเดี๋ยวพี่โขลกให้
โอ้โห อ่าฮะ นะครับ
โกย
อ่า
ผมก็จะ ทำหลนก่อนเลยผมก็จะเติมกะทิลงไปก่อนนะครับ
ครับผม
ผมก็จะมาหั่น ข่าของเรานะครับเอาเปลือกออกนะครับเราก็จะซอยใส่เข้าไปใน หล่นของเราทีหลัง นะครับผมก็จะใช้ตะไคร้นะครับ
ทุบเลย
ทุบเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี ข่าของเรานะครับ ทำลงไปใน
ใส่เลย
กะทินะครับเพื่อต้องการรสชาติ
อ่า
ครับผม
แล้วก็ผมก็จะใส่ตัวที่พี่แซ็กตำเอาไว้นะครับมีทั้ง
ครับ
อื้อหือ
กระชายหอมนะครับแล้วก็กระเทียม
อ่า อ่า นี่เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำหลนอยู่
ใช่ครับผม
อืม
แต่สิ่งที่ผมยังไม่เห็น
นะครับ ครับ
ที่เชฟบอกว่ามันมีอย่างอื่นมีปลาชนิดอื่นแทนปลาดุก
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้แล้วครับมาแล้วครับนี่แหละครับ
ไหนอะครับเชฟ ไหนอะครับเชฟ อะไรครับใช้ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นปลาเก๋าครับ
โอ
โอ้
ปลาเก๋าเลยเหรอ
โอ
ใช่ครับผม
ป้ลาเก๋ามันแทนปลาดุกได้ยังไงครับเชฟ
เป็นเนื้อที่ เหนียวนุ่มเนื้อจะค่อนข้างที่จะดีเลยเอามานึ่งนะครับเอามาจีเอามาทอดเนี่ยอร่อยมาก
อ๋อ อ่านั่น้น่ะดิ
โอ ยหิวอีกแล้วครับเชฟ
หิวอีกแล้ว
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราก็กินปลาเก๋าแบบนั้นอ่า
ครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะเริ่มตัดครีบนะครับเดี๋ยวจะแล่เขา
นั่นไง
เดี๋ยวคนนี้ผมขอพี่แซ็กช่วยล้าง
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาไส้ออกให้ผมหน่อยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับผมก็จะบากเขาหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อต้องการที่จะไม่ให้เขาหนังกระดก
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอเทน้ำมัน ตอนนี้หลังจากที่ปลาพี่แซ
ครับ
อ่า
กล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยเกลือเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ
อื ม
คราวนี้ก็มีวิธีว่าทอดยังไงไม่ให้ ปลาติดกระทะ
ครับ
นะครับ
ก็คือต้องใช้เกลือครับ
ไม่ใช่ครับผมทอดในหม้อครับ
หืม
อ๋อแล้วในหม้อ
หืม
<laughs> โอ้เชฟ
หืม
อุ้ยเสียบไม้เลยครับ
ใช่ครับผมเราต้องการแบบว่าแบบ เสิร์ฟให้กับกุ้งทั้งทีใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้
โอ้โห
ฮะ
ย
ต้องเป็นแบบจานเดียวในโลกครับ
อ้า
โอ้
ว
สุดยอด
ฮะ
โอเคตอนนี้ น้ำมันคิดว่าน่าจะร้อนแล้ว
เอาเดี๋ยวติดกระทะนะครับไม่เปลี่ยนหม้อเหรอ
<laughs> โอเคตอนนี้ลงไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่ยังเหลือปลาเก๋าอีกตัว
ว้าว
ฮะ
นะครับ
ยังใช้ตัวนี้อีก
โอ
ใช่ครับผมผ้มก็จะนำปลาเก๋าตัวนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะนำมาใส่ใน
อันนี้เป็นเนื้อใส่ไปใน
ใช่ครับผมใช่
กะทิใช่ไหมครับ
โอ
ครับ
้
ผมก็จะเอาเนื้อออกมานะครับแล้วก็ จะให้พี่แซ็กช่วยสับ
อ๋อสับมันเลยใช่ไหมครับหั่นเล็กไปเลยนะอ๋อโอเคครับ
ครับผมสับได้เลยครับ ครับผมทำบะช่อเลย
คุณผู้ชมจะได้เข้าใจ
เชฟทอดปลาครึ่งเดียวเหรอครับผม
<laughs> น้ำมันแพงครับ <laughs> ช่วงนี้น้ำมันแพง
อ๋อ โหเชฟ
ครับ
ฝีมือพระเอกลิเกของเราอ่ะกุ้งอ่ะ
สับยับเลยครับเชฟครับ
ครับ
สับได้ด้วยอ่ะ
อ๋อ นี่ครับ
โอ้โห
น่าภูมิใจมากครับพี่แซ็ค
ไม่ได้แกว่งดาบอย่างเดียวแล้วคราวนี้
ไม่ได้แกว่งใดอย่างเดียวครับ
ครับ
อ๋อ
นี่ผมจะเอาเครื่อง
อ่า
อ๋อ
นะครับหลนของผมออกที่มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ
ครับหอมมากครับเชฟ
ครับ นะครับผมก็จะ
ครับ
นำปลานะครับให้ กุ้งนะครับเอาปลาใส่ปลาสับนี้ใส่ในนี้ให้กับที
ครับ
เดี๋ยวผมใส่กะทิเข้าไปในโบแก้วนี้นะครับแล้วก็เราก็ช่วยยีให้ผมหน่อยหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราใส่กลับไปใหม่
โอ้โหสีมัน
อ๋อให้มันสุกจากข้างนอกตรงนี้ใช่
อ่
ใช่
ไหมครับ
า
ครับผม โอเคแล้วนี้ผมก็จะนำกลับใส่เข้ามานะครับ
ได้ไหมครับ
ใน กะทิของเรานะครับที่เคี่ยวไว้มีกลิ่นเครื่องเทศ
อืม
คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาปรุงกันเดี๋ยวพอเขาเดือดเนี่ยแสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราได้
ครับ
อืม
เนื้อของปลาเก๋าด้วย
ได้เนื้ออ๋อ
อ๋อ
ใช่นะครับตอนนี้เราก็จะมาปรุงกัน
โอ
นะครับเราก็มาน้ำตาลมะพร้าวนะครับตอนนี้เราไม่ต้องใส่เยอะ
้
ขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งกับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ซอสหอยนางรมด้วยครับ ตอนนี้ใกล้ความจริงแล้วตอนนี้เราก็จะ
ครับ
อืม
มีทั้งตะไคร้ที่เราซอยไว้
ครับ
นะครับใส่เข้าไปส่วนหนึ่ง ข่าที่ซอยไว้นะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้จะได้แบบว่ากลิ่นเครื่องเทศสดของไทย
อ่า
นะครับผม หอม
หอม
นะครับ
ใช่
ครับผมกระเทียม
อืม
นะครับ ใบมะกรูด
อืม
นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็พริกชี้ฟ้าที่ซอยไว้นะครับคนให้เข้าด้วยกัน แล้วผมก็จะใส่ปลาร้า
เข้มข้น
อ่
เข้าไป
โอ้ย
า เอามารอเชฟเอียนตรงนี้เลย
โอ้ย
นี่ หวานเค็มนะครับ
อืมอืม
อื้อหือ
ส่วนตัวของปลาร้าหลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทำกันต่อก็คือตัวที่เป็น
ครับ
surf and turf ครับ
อื
อืม
ม
นะครับวันนี้เราก็พักไว้ก่อน กระทะต่อไป เรามีน้ำมันที่ร้อนแล้วนะครับเราจะใช้น้ำมันที่ทอดปลา
อ๋อนี่เรามาทำกับปลาตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับผม
ในที่สุดขั้นตอนการทำปลาร้าหลนก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ซับซ้อน แค่มีเทคนิคในการใส่เครื่องต่างๆ อย่างสมดุลนั่นเอง ฉะนั้นเบรกหน้าเราจะมาดูขั้นตอนการทำ Surf and Turf ที่จะมีทั้งเนื้อและปลาด้วยเทคนิคอย่างไร รับรองคุณผู้ชมจะว้าวไม่แพ้กุ้งสุธิราชแน่นอนครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่ตอนนี้เมนูปลาร้าหลนเนื้อย่างแบบ Surf and Turf ก็เสร็จไปหลายขั้นตอนแล้ว จากนี้เราจะมาชมกันต่อว่าเชฟเอียนจะมาจัดการก้างปลาที่ยังคงทอดอยู่ในกระทะ เพื่อเพิ่มความกรอบนี้อย่างไร พร้อมขั้นตอนของ Surf and Turf กันต่อ ที่เชฟเอียนจะนำเนื้อปลาเก๋าที่แล่ออกมาเป็นชิ้นสวยงามกับเนื้อวัวส่วน ribeye มารังสรรค์ให้สุดอลังการ สมกับเป็นเมนูพิชิตฝันของกุ้งสุธิราชไปติดตามกันต่อเลยครับ
ครับตอนนี้ปลาก็ได้แล้วนะครับนำปลาออก
อื
พักไว้
ม
นะฮะ
การได้แล้วก็คือการมีสีเหลือง
ครับ ครับผมโรยเกลือเล็กน้อยนะครับ
อ๋อปรุงเกลือเลยนะ
ต่อด้วย นะครับ
เนื้อปลานะครับ
เนื้อปลาโรยเกลือเล็กน้อย
อ่
ครับ
นะครับน้ำมัน
า
น้ำมันมีอยู่แล้ว
นะครับที่ร้อน ส่วนเช่นเดียวกันนะครับตัวเนื้อนะครับเราก็จะนำมาย่างโรยเกลือนะครับ
ครับ
ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับผมก็จะลงปลาก่อน
รอแล้วครับ
อืมเอาด้านหนังลงก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้เรามาดูกันต่อนะครับที่สเต็กนะครับโรยเกลือพริกไทย
อ่า
ตอนนี้เราก็มาต่อ
อะไรต่อครับ
มีพริกชี้ฟ้านะครับที่เราใส่ลงไปในหลนของเรา
อ่า
ใส่ลงไปในหลนของเรา
หม้อ อ่าหม้อหลนปลาร้าของเรา
ครับโอเคกระทะร้อน
ครับผม
อ่า
นะครับลงเนื้อ มาดูต่อที่ปลานะครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมเปิดมาเป็นการทำ
ครับ
surf and turf
ครับ
ใส่เนยลงไป
ใส่เนยลงไปด้วย
อืม
นะครับกระเทียม แล้วก็ไทม์ในปลาด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับให้มีกลิ่นหอม ทุบกระเทียม
อ๋อ
นะครับเนื้อเช่นเดียวกัน
โอ้ ครับ
จริงๆต้องการที่คลุกฝั่งหนังเห็นไหมครับเพื่อต้องการที่จะให้ไฟเขาสุกขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะนุ่มเหนียวแน่น
ครับ ให้สุกฝั่งเดียวไม่ต้องกลับฝั่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ไม่ต้องกลับฝั่งครับผมถ้ากลับฝั่งนี้บางทีอาจจะโบกมือเรียกก็ได้
อืม
ครับผม
เพราะว่าขอความช่วยเหลือ
อุ้ยตายแล้ว
พอเติมน้ำมันอีกเล็กน้อยนะครับจะเห็นว่าผมไม่ได้แบบใช้น้ำมันเยอะเลย
ครับ
อืม
ตอนนี้ปลาสุกแล้วนะครับ
นะ
วันนี้เนื้อเราจะกลับอีกด้านหนึ่ง
ครับ
อืม
ผมเพิ่มกระเทียมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
เนื้อน่ากินมากครับเชฟครับ
อืม
เนื้อของเราใกล้ได้แล้วครับ
โอ้
ผมก็จะใส่เนยลงไปนะครับ
อืม
หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะพักเขาไว้
เพื่อซับความมันออกไป แล้วก็ หลนปลาร้าก็ยังอยู่ในหม้อ
โอ้ ย โอ
ครับ
้
วันนี้ผมจะมาขออุ่นนะครับ
ครับ
ปลาร้าหลนของเราอันนี้ก็มา จัดจานกันละครับ
อ้าว
ว้าว เอาละครับเราจะได้เห็นแล้วครับหลนปลาร้าที่เสิร์ฟมาเป็นแบบ
มาแล้วครับ
surf and turf
ครับ
อ่า เสิร์ฟยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย
โอ้
อ่า
ผมว่าอันนี้กินเป็นแบบมื้อได้เลยนะฮะ จะเดือกน้ำลายเมื่อกี้นะครับผม
<laughs>
พูดแล้วก็
เสียงมันออกทีวีเลยนะเชฟ
ใช่ครับผม
อ่า เชฟไปเอาอะไรมา
อะไรครับเชฟ
วันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกดอกไม้กินได้นะครับจริงๆในปลาร้าเราก็ปลาร้าหลนเราก็มีแบบพวกผักเคียงอยู่แล้ว
อ๋อ อ่
ครับ
ใช่ไหมครับผม
า
ผมก็ยังไม่ลืมนะครับ กลิ่นอายของหลนเราก็คือทั้งหอมซอยใบมะกรูด
อะไรครับ อ๋อ อ๋อ
ครับ ตอนนี้ผมก็กลืนน้ำลายเหมือนกันนะครับ
<laughs>
อันนี้นะครับปลาร้าหลนเนื้อย่างแบบ surf and turf ให้กับกุ้งครับ
โอ้
โอ้เมนูพิชิตฝันของกุ้งสุธิราชครับโอ้
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเมนูปลาร้าหลนที่เปลี่ยนเนื้อปลาดุกมาเป็นเนื้อปลาเก๋าแล้วเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อวัวก็ไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้ปลาร้าหลนที่เคยธรรมดาดูหรูหรายกระดับโกอินเตอร์เป็นอาหารต่างชาติไปโดยปริยายซึ่งปลาร้าหลนมีความเข้มข้นมีเนื้อปลาเก๋าให้ได้เคี้ยวรสชาติกลมกล่อมมีความเปรี้ยวหวานเค็มอย่างลงตัวหอมกลิ่นปลาร้าตลบอบอวนทั่วชามกินคู่กับสเต็กเนื้อปลาเก๋าและสเต็กเนื้อส่วน ribeye ที่นำไป sear กับเครื่องเทศให้สุกแบบ medium rare ในรูปแบบ surf and turf คุณผู้ชมก็มาตามดูกันว่าจานนี้จะสามารถพิชิตฝันคนชอบกินปลาร้าหลนอย่างกุ้งสุธิราชได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ให้ กุ้งตัก
ครับ
ปลาร้าหลนได้เลยเดี๋ยวผมหั่นเนื้อให้
นี่นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีปลาเก๋านะครับ
อ่า
ครับ
ที่เป็นสเต็ก นะครับ
หอมมากหลนหอมมาก
หอมมาก หลนหอมมากนั่นคือสิ่งที่เขาพูดออกมา
อื้อหือ
อือหือ
อื้อหือ
หล่นนี่มันกลายเป็นซอสไปเลยนะ
อื้อหือ
อันนี้ทานเนื้อเข้าไปอีก สายเนื้อได้กินเนื้อ
อื้อหือ
อ่ะเป็นไง
อันนี้ผมว่าต้องร้องเป็นลิเกเลยอะ
ฮะยังไงครับคุณ
เมื่อปลาร้าหล่น โดนลิ้น เนื้อย่างก็ฟิน เหลือเกิน The Big Kitchen พาฟิน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหฟินมากฟินมากและรายการก็รู้สึกว่าได้รับความพิเศษจากคุณ
พี่แซค
ครับ
อุตส่าห์แบบ
อืม
ร้องลิเกให้
สุดยอดครับเชฟครับ
งั้นต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านแล้วล่ะครับว่าสิ่งที่คุณคิดมา
อืม
อ่ะเป็นยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
คือพอมาอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปลาร้าหลนที่ผมเคยเห็นแล้วอ่ะมันไปไกลจนแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับ
<laughs> อ่า
โอ้โหฟินมาก
นี่ไงก็ดูสิเนี่ยนี่คือปลาร้าหลนนะ
ปลาร้าหลนครับ
ที่เราเห็นอยู่ข้างบนมันก็เป็นการเสิร์ฟเหมือนอาหารต่างประเทศที่ว่านั่นแหละ
ใช่ครับแล้ว
อ่า
มันมีเนื้อปลาเก๋าที่แบบก็ไม่เคยกินกับปลาร้าหลนเลยเหมือนกันมันมีความแบบนิ่มนุ่มนะครับแล้วความเข้มข้นของตัวหลนปลาร้าเนี่ยมันแบบ
แล้วเนื้อเป็นไง อ่า
โอ้โห บอกไม่ถูกเลยครับมันอร่อยจริงๆครับแล้วก็
อ่า
มาถึงเนื้ออีก
อ่า
ผมก็ไม่อยากเชื่อว่ามันมารวมกันแล้วอ่ะมันอร่อยได้ขนาดนี้
อ่า
สุดยอดมากครับเชฟครับสุดยอดจริงๆครับ
อ่า โอ้โห
ขอบคุณครับ
ตอนนี้คุณกุ้ง
ครับ
ผมคงต้องถามคุณละ
อืม
ครับผม
เมนูปลาร้าหลนเนื้อย่างแบบ surf and turf เป็นเมนูพิชิตฝันของคุณวันนี้หรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ผมว่ามันเป็นเมนูที่เกินฝันเลยครับ
อ่า
เชฟครับสุดยอดพิชิตฝันมากครับเมนูนี้ครับ
อ่า โอ้โห
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่ อ๋อ
ไม่เป็นไรครับกินได้เรื่อยๆครับ
ไป
อ๋อผมว่านี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่เชฟเอียนของผมทำสำเร็จในการพิชิตฝันแขกรับเชิญประจำรายการที่สำคัญมันเป็นเมนูที่เกิดขึ้นใหม่ในรายการนี้จริงๆนะที่ต้อง
อืม อืม
สุดยอดมาก
ขอบคุณคุณกุ้ง
ใช่
ที่ทำให้เชฟเอียนรังสรรค์ได้แบบนี้
โอ้ยขอบคุณมากครับเชฟ
นะเรามีไอเดียสร้างสรรค์แบบนี้นะทำให้มุมมองการกินมันเปิดกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากนะครับ
นิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดตัวศูนย์พัฒนาการสื่อสารทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน พร้อมทีมบริหารจัดการภาพยนตร์ดิจิทัลสู่ตลาดโลก นำทัพโดย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ศาสตราจารย์ ดรไพโรจน์วิไลนุช คณบดีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และอาจารย์ ดรวิรินทิรานาทองบอจรัสผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการสื่อสารทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน และอาจารย์สอนภาพยนตร์ดิจิทัล พร้อมเสริมทัพด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย อาจารย์ปรัชญาปิ่นแก้ว ผู้กำกับภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลก ต้มยำกุ้ง อาจารย์บัณฑิตทองดี ผู้กำกับภาพยนตร์และละครโทรทัศน์มากมาย เป็นที่ยอมรับทั่วประเทศ
ความน่าสนใจของหลักสูตรนี้ก็คือความพิเศษที่ไม่มีที่ไหนเหมือนนะคะเพราะว่าวันนี้ถูกเติมว่านิเทศศาสตร์ทั้งศาสตร์และศิลป์เนี้ยจะต่อยอดเป็นธุรกิจเพื่อความยั่งยืนด้วย
การทำยังไงทำ marketing หนังยังไงให้ปังทำไงให้หนังออกไปสู่สายตาประชาชนวงกว้างได้ อันนี้เป็นนโยบายหลักของมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นทางพวกผมก็มีหน้าที่ในการที่จะ support และส่งเสริมกับสิ่งที่ทางนโยบายของมหาวิทยาลัยคิดมาไว้นะครับ
สำหรับเทรนด์ของ digital film ในยุคนี้และยุคอนาคตนะครับทุกคนมีโอกาสเท่ากัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นการที่สร้างงานออกมาจะต้องเป็นงานที่เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่โดยไม่จำกัดรูปแบบ
เราให้มืออาชีพเนี่ยเข้ามาออกแบบหลักสูตรผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้จากอะไรก่อนหลังจะเน้นในเรื่องของการเรียนโดยมืออาชีพมาสอนประสบการณ์จริงทำอย่างไรให้ภาพยนตร์ที่เรากำลังสื่อสารให้คนดูได้ทั้งประโยชน์ทางธุรกิจ และก็ได้ทั้งสิ่งที่จรรโลงสังคม
น้อง ๆ ที่สนใจเรียนสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย www.utcc.ac.th มีตั้งแต่หลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกเลยนะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ มาตามดูกันนะครับว่าในวันเสาร์หน้า9โมงครึ่งซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงกลางนี้ และเมนูพิชิตฝันของเขาคืออะไรที่เชฟเอียนจะรังสรรค์และจะเป็นสุดยอดเมนูที่คุณผู้ชมสามารถทำตามได้ แล้วก็ทำให้ครอบครัวในบ้านของเรามีความสุขนะครับ วันนี้เรา3คนคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชฟครับ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูของกุ้งเรียบร้อยแล้วและอยากจะดูเมนูอื่นๆนะครับกด Subscribe ตามมาที่สถานีรักโลกครับ